สวัสดีครับ แฟนหวย และสมาชิกทุกคน รวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับ เลขเคลียร์ล่างหรือเด่น 10 หน่วยล่าง ชุดที่ 2 นะครับ เอาไว้พิจารณาเอาไว้จับคู่ เอาไว้ตัดกับเลขเด่นหรือเลขดับ หรือเลขแต้ม ต้องสู้กันทุกงวดนะครับ ต้องตามข้อมูล กดติดตามไว้นะครับ งวดที่ 1 574 ออก 59 ติด 5 1 ตัวนะ งวดที่ 2 807 ออก 00 มา 0 งวดที่ 3 241 ออก 32 มา 2 งวดที่ 4 807 ออก 38 มา 8 งวดที่ 5 130 ออก 61 มา 1 ติดตามข้อมูลให้ดีนะครับ อาจารย์จะลงให้หลายๆชุดหลายๆสูตร และพิจารณากันเองด้วย แล้วเผื่อถ้ามีแนวทาง ถ้ามีเวลาว่างอาจารย์ก็จะมาสรุปวิเคราะห์ให้ดูพร้อมกัน วันที่ 6 ครับ 241 ออก 21 มา 2 มา 1 2 ตัวเลยครับ เลขทุกชุดเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด เราต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกดึงเลขเด่น ตัดเลขดับ วันที่ 7 ออก 51 มา 1 นะ วันที่ 8 352 ออก 23 นี่อาจารย์ก็เพิ่งกลับมาจากไปหาหมอนัด ไม่ใช่ชื่อนัดนะหมอนัดให้ไปหา จ่ายยาเบาหวานความดันไขมัน แล้วก็หลายๆครับลืมขอยาแก้แพ้มา ยาแก้แพ้กันแพ้หวยครับเอามาแจกให้กับทุกคน เพื่อจะได้เองๆกัน ของอาจารย์ก็สูตรก็เข้าบางทีก็จับให้ผิดนะครับ ทุกคนก็จับเองด้วย วันที่ 8 352 ออก 23 เอ๊ะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ 2นะ งวดที่9 3 5 2ออก51มา5งวดที่10 6 8 5ออก50เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จเราจะลงไปล้างรถอีก ล้างรถเสร็จดูดฝุ่น ขัดสี อีก นี่ออก50นะ วันที่11 3 5 2ออก54มา5นะครับ ดูดสี ขัดสีดูดฝุ่นไปล้างที่ปากซอยนี่มมด.เลยครับ ล้างแล้วยังเป็นคราบ มันก็ไม่ได้ขัดให้ ฝุ่นก็ดูดไม่หมด แย่ๆมากๆอาจารย์ก็ ไปล้างมาเป็นเดือนแล้วมั้ง ก็จะล้างเองก็ยังไม่ว่างเดี๋ยวต้องลงไปล้างแล้ววันนี้ขับรถออกไป เกลอะไปหมดรถ เดี๋ยวต้องล้างเองครับขัดสีด้วย น้ำยามีอยู่ไอ้ ยี่ห้ออะไรกากา นี่แหละ ไม่โฆษณาให้นะ12 4 6 3ออก32เอ๊ะเมื่อกี้เห็น32อยู่ อ๋อนี่ไง23เอ๊ะมันชอบออกตัวเก่า3 2 3มา3นะครับ ล้างรถเสร็จก็เดี๋ยวมาอัพคลิป ต่อครับ ไปแอปฟ้า ไปแอป นี่มาแอปแดง แล้วเดี๋ยวไปแอปดำอีก หลายช่องครับเพื่อตัวรอด130ออก36มันหลายอย่างเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ มันทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจสมองนี่ บางครั้งหอบ บางทีก็อึดอัดเพราะมันหายใจไม่ทันครับบางทีมันต้องคิด ต้องใช้พลังงานนะ แล้วก็เดี๋ยวตกเย็นนี่ก็ไปปลูกผักอีก ฝั่งตรงข้าม บ้านนะครับลดน้ำตาลในเลือด เพื่อสุขภาพ แล้วก็ปลอดสารพิษได้กินผัก เนี่ย ชีวิตแต่ละวันนี่ต้องต่อสู้นะครับทุกคนอย่าท้อแท้กับชีวิตนะ ดูตัวอย่างอาจารย์นี่ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยขนาดนอนนี่ยังคิดหวยคิดนั่นคิดนี่เก็บไปฝัน เหนื่อยหนักเข้าไปอีก ตื่นมา 2:30หิว ต้องลงมากินอีก หมอสั่งยาให้2 เม็ด ก็ต้องลดยาครับเพราะที่น้ำตาลมันลด สั่นเป็นเจ้า เหงื่อแตกปั๊บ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 ต้องคลานลงบันไดมาเปิดตู้เย็น โอ้ย16ครับ918ออก87เอ๊ะนี่จะบ่นทำไมเนี่ย ครับถ้าไม่บ่นไม่พูดให้ฟังก็ไม่รู้ว่า ในแต่ละวันนี้ เหนื่อยยากแสนเข็ญยุ่งแค่ไหน ต้องเจียดเวลามาให้ทุกคน ได้รับข้อมูลกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นดูข้อมูลแล้วอย่าลืมกดขอบคุณขอบใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วย18เดี๋ยวหายใจแป๊บนึง กลับมาถึงนะครับก็รีบๆเร่งๆทำเลย685ครับออก06คงไม่ว่ากันนะครับคงอย่า รำคาญนะครับ รำคาญก็ไม่ว่าครับแต่อย่ามาคอมเมนต์ด่ากันว่าบ่น เดี๋ยวอาจารย์ด่ากลับเดี๋ยวจะไปแอบร้องไห้อีก19 918ออก91ครับ มา2ตัว20 352ออก26มา2แต่ละสูตรนี่อย่าเชื่อ 100% ว่ามันจะเข้านะครับจนกว่าหวยจะออก และจนกว่าจะวิเคราะห์อีกทีว่าความน่าจะเป็นเอาตัวไหนไปโชว์ เอาตัวไหนไปชิงนางงาม ถึงไหนละ21นะอ๋ออันนี้26ยังไม่ได้อ่าน352ออก26 807ออก50ตั้งง่วง22กับ463นะ มาไหมมาไหม มันยังไม่บอกครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอวิเคราะห์อีกทีครับจดไปเล่นๆไปก่อนดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ โอเค เมื่อกี้ดูกันมาแล้วใช่ไหมครับ มีตัวไหนบ้างเอ่ยก็ดูไป กดย้อนหลังไปดูก็ได้ครับ นี่เป็นสูตรที่2เลขเคลียร์ล่างนะ สูตรที่1เป็นตัวไหนสูตรที่2ตัวนี้ อาจารย์เอามาให้3สูตร ไว้เลือกดูนะครับ คอมเมนต์เยอะๆกดแชร์เยอะๆด้วยนะครับ ถ้าปฏิกิริยาตอบสนองน้อยอาจารย์ก็จะตอบสนองน้อยเหมือนกันนะครับ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คุยไป ลงหวยไป ระบายฟังนะครับอย่าเบื่อ ถ้าใครไม่เบื่อก็จะได้ข้อมูลที่สำคัญ ช่วงนี้ AI ไม่นำส่งอาจารย์ต้องนำส่งเองโดยการส่งคลิปเยอะๆดูแล้วก็อย่าลืมส่งต่อให้อาจารย์ด้วยนะครับส่งมาเถอะส่งให้ใครก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคเดี๋ยว พบกับคลิปต่อไปนะครับคอมเมนต์เยอะๆนะอาจารย์มาอ่านอยู่ ถ้าเงียบอาจารย์ก็จะเงียบบ้าง ดีไม่เหนื่อยนะ463ครับอย่าเพิ่งเชื่อ สูตรที่1เลขตัวไหนครับ โอเค วันนี้ เดี๋ยวไปทำ จ้องฟ้าต่อครับโอเคนะครับ